เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าห้องตรงทางขึ้นบันไดครับ เคยได้ยินไหมครับว่าห้องพักอ่ะหลาย ๆ ที่ที่เราถ้าเลือกได้ไม่ควรพัก 1. ห้องที่มันตรงทางสามแพร่ง เช่น เราเดินมาปุ๊บมันจะมีทางเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวา ห้องที่ตรงกันตรงนั้นเลยอ่ะหนึ่งในนั้น 2. ห้องที่ตรงกับประตูลิฟต์ลิฟต์เปิดออกมาแล้วเจอเลย กับ 3. เดินขึ้นบันไดมาแล้วเจอห้องนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่คนหนึ่งที่เคยทำค่ายการ์ตูนด้วยกันนะครับชื่อว่าพี่โชติ พี่โชติเป็นบุคคลที่พวกเราคุยกันเลยว่าเขาเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผี ใครมาพูดกับเขาเรื่องผีเนี่ยเขาด่าเลย เขาออกค่ายของผมต่างจังหวัดอะไรนอนคนเดียวนอนที่วัดก็นอนคนเดียว คราวนี้เวลาเราจัดที่พักอะครับวันนั้นน่ะเราไปในนามของวิทยากรแล้วก็มีทีมงาน ไม่ถึงขนาดต้องเช่าบ้านอยู่ เราก็เลยไปหาห้องพัก ห้องพักที่เราได้เราเปิดทั้งหมด4ห้อง 1 2 3 4เนี่ยหนึ่งในนั้นเป็นห้องที่กับตรงกับทางขึ้นบันไดชั้น3ตอนที่เปิดประตูเข้ามาครับด้านล่างก็จะเป็นฟอนต์ที่เราจะเดินเข้าไปติดต่อห้องพัก ตกแต่งด้วยดอกไม้แบบดอกไม้โบราณโบราณสีทึมๆสวยในรูปแบบเก่าๆแต่พอขึ้นชั้น2มาเป็นรูปของคล้ายๆเป็นรูปอัศวินครับขนาดใหญ่เป็นแบบภาพผืนสีน้ำมันติดอยู่ที่กำแพงก็ยังสวยนะพอเราเดินมาเจอเฮ้ยเป็นบานใหญ่มากเลยสวยมากแต่พอวนจะขึ้นชั้น3เริ่มเป็นภาพวาดบุคคลต่างๆแล้วพอขึ้นชั้น3โดยสมบูรณ์ก็จะเจอห้องห้องนั้น และอย่างที่บอกครับพวกผมเช่าหมด4ห้องห้องที่ตรงกับบันไดเลยพวกผมไม่อยากเข้าพักแต่พี่โชติเป็นคนเดียวเลยที่บอกว่าไม่เป็นไรห้องนี้ให้กูพักเองความแปลกของที่นี่ครับในกำแพงชั้น3ทั้งหมดระหว่างห้องมันจะมีภาพแขวนคั่นอยู่ทุกห้องเป็นภาพหน้าบุคคลเช่นห้องที่1ก็จะเจอภาพแขวนห้องที่2ก็จะเจอภาพแขวนขั้นขั้นอย่างนี้เรื่อยให้จินตนาการเหมือนเราเดินขึ้นมาถึงชั้น3ปุ๊บเราเจอหน้าคนเรียงกันไปแล้วมองมาที่เราอะ ผมรู้สึกหลอนนะ แต่พี่โชติบอกว่าไม่ไรกูพักห้องนี้เองพวกมึงพักห้องอื่นได้เลยผมก็เลยพักห้องที่1พี่โชติพักห้องที่2แล้วก็อีก3กับ4ก็เป็นทีมงานคนอื่นพักไป หลังจากพี่โชติเข้าห้องพักไปแล้วเรามาคุยกันว่าเฮ้ยเราเคยเจอบรรยากาศแบบนี้ประสบการณ์หลายๆอย่างมาสอนเราว่าบางครั้งแบบนี้พี่โชติไม่เชื่อก็จริงแต่อาจจะเจอก็ได้เรามีผ้ายันครับผ้ายันผืนเล็กๆอยู่เป็นท้าวเวสสุวรรณ เราเห็นพี่โชติเข้าห้องไปแล้วเราก็เลยจากการเอากาวสองหน้าเล็กๆครับก็ปิดที่หน้าประตูด้านนอกให้เขาประมาณว่าใครขึ้นมาก็จะเห็นผ้ายันนั้นนะแต่เรามองว่าเราพักแค่3วันเดี๋ยวเราก็แกะออกได้ไม่มีปัญหาแต่ปัญหาคืออย่างที่บอกครับพี่โชติไม่เชื่อเรื่องผีแล้วก็ไม่กลัวด้วยเราก็เลยต้องใช้วิธีเมื่อพี่โชติเข้าพักเสร็จปุ๊บตอนเช้าจะมีคนเดินมาแกะออกก่อนที่พี่โชติจะเดินออกมาพี่โชติจึงไม่รู้เลยนะครับว่าหน้าห้องเขาเราแปะยันไว้เพื่อป้องกันอุ่นใจสำหรับเขาและสำหรับเราพี่โชติบอกว่าคืนแรกที่เขาพักนะเขานอนหลับสนิทปกติยกเว้นเสียงที่มันเดินขึ้นมาตึ้งตึ้งตึ้งแล้วก็มาพูดคุยกันพี่โชติไม่ได้กลัวแต่พี่โชติบอกแค่รำคาญ เราก็มองว่าเฮ้ยแต่เราอยู่ห้องข้างเราไม่เคยได้ยินนะกับเสียงพวกนี้เพราะปกติแล้วอ่ะห้องตรงๆยังไงก็ได้ยินเสียงตรงๆอย่างนั้นอยู่แล้วคืนที่สองพี่โชติบอกว่าโอ้ที่นี่ไม่กรองคนเมาเลยอะอยู่ๆเดินขึ้นมาปุ๊บก็มาเคาะประตูปึ้ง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  เหมือนจะเข้ามาห้องพี่พี่ก็บอกว่าเฮ้ยอันนี้มีคนอยู่นะครับเสียงข้างนอกเงียบไปแป๊บหนึ่งก็เคาะใหม่พี่ตัดสินใจเปิดออกมาเลยไม่เจอใครนะด้านนอกไม่มีใครอยู่ พี่ก็ปิดปึ้ง เป็นการดึงปิดครับดึงปิดปึ้ง นั่นคือคืนที่สองคืนที่สามเป็นคืนที่พี่โชติร้องโวยวายจนตัวพวกผมเองอะต้องโทรศัพท์เข้ามาว่าพี่โชติเป็นอะไรพี่เพราะเสียงมันได้ยินถึงห้องด้านข้างเราคิดดูครับทั้งที่เราอยู่ด้านข้างเราไม่ควรได้ยินเสียงอะไรเลยพี่โชติตะโกนดังขนาดนั้นอะ จนพวกผมพี่เป็นอะไรตอนนั้นอะมันดึกแล้วพี่โชติก็เข้าพัก ในห้องพวกผมก็เอาผ้ายันไปปิดด้านนอกเขาเหมือนเดิม แล้วพวกผมก็เข้าห้องไป คืนนั้น จำได้ว่าทำกิจกรรมทั้งวันเหนื่อยมาก เราไม่รู้เลยว่า พี่โชติเจออะไร หลังจากที่พี่โชติส่งเสียงร้องโวยวายแล้วนะพวกเราก็โทรศัพท์พี่โชติพี่โชติพี่โชติใจเย็นพี่พี่เปิดประตูเดี๋ยวผมเข้าไป พอเปิดประตูเข้าไป ผ้ายันท้าวเวสสุวรรณที่เราแปะไว้อะครับไปอยู่ในถังขยะแล้วมาอยู่ในถังขยะได้ไง ก็เลยตอนนั้นส่วนตัวพี่โชติเองครับ นอนอยู่บนเตียงแบบ สั่นสั่นสั่นผมไปคุยพี่โชติพี่โชติเป็นไรพี่ปลอบอยู่นานครับกว่าจะสงบ พอพี่โชติสงบเสร็จปุ๊บเราก็เลยคุยกันว่าพี่เป็นอะไรพี่โชติบอกว่าก็ตอนที่กลับเข้ามาแล้วอะทุกคนเข้าไปนอนแล้วพี่เห็นว่าเฮ้ยมันก็เป็นคืนสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ก็กลับ พี่ก็เลยออกไปข้างนอกตอนเดินออกไปอะครับมันเป็นประตูแบบผลักออกเนาะเขาเปิดเสร็จปุ๊บแล้วก็ปิดปึ้ง แล้วก็เดินลงบันไดไป ตอนเดินกลับมาเขาถึงเพิ่งสังเกตว่าหน้าห้องเขาอะมีผ้ายันแปะอยู่ เขาโมโหตอนนั้นเขาปรี๊ดเลยนะว่า เฮ้ยก็กูบอกแล้วไงว่ากูไม่เอาแบบนี้กูไม่เชื่อไม่กลัวก็เลยเอามือขยำผ้ายันอ่ะแล้วก็เปิดประตูแล้วก็ใส่ถังขยะประมาณว่าตอนเช้านะจะเรียกมาด่าเลยว่าเฮ้ยพวกมึงแปะอย่างนี้ได้ไงก็กูบอกแล้วกูไม่เอาถ้าชาวบ้านผ่านไปผ่านมาเขาตลกกูเลยนะเชื่ออะไรแบบนี้เหรอพอร้านนั้นเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าทุกทีจะได้ยินเสียงตึ้งตึ้งเสียงเคาะประตูคราวนี้เขาได้ยินเสียงตึ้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 งตอนนั้นเริ่มกึ่มๆแล้วก็เลยเปิดประตูเลยสิ่งที่เขาเห็นคือมีผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งอะครับกำลังเอามือเคาะประตูปึ้ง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 ขนาดพี่โชติเปิดประตูมาแล้วผู้หญิงคนนั้นยังไม่เงยหน้าขึ้นมามองเลยนะแต่ใช้วิธียืนก้มหน้าอย่างเงี้ยพี่โชติถามว่า เอ้ายายมาหาใครไม่ตอบครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพี่โชติบอกว่าที่พี่ปิดประตูแล้วร้องโวยวายพี่ไม่ได้เห็นยายคนเดียวพี่เห็นใครก็ไม่รู้หลายคนมากค่อยๆเดินขึ้นมาทางบันไดนั้นเดินมาทางห้องพี่แล้วทุกคนมองตรงเขม็งแล้วเดินมาไม่ได้มีท่าทีจะหยุดด้วยนะมีท่าทีคือจะพุ่งตรงมาที่ห้องพี่อย่างเดียวเลยแล้วยายเขาก็เงยหน้าขึ้นมาสิ่งที่พี่เห็นคือยายนี่เลือดตรงนี้เต็มหน้าเลยยายก็มองหน้าพี่อย่างเงี้ยแล้วคนทุกคนที่เดินเข้ามาก็กำลังเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆพี่รู้เลยว่ายังไงคือทั้งหมดอ่ะจะเข้าห้องพี่แน่ๆพี่ปิดประตูแล้วก็ร้องโวยวายจนพวกเรามาเนี่ยแหละหลังจากนั้นครับพอเวลาเราออกจากโรงแรมเนี้ยเรามีการไปถาม คนที่เรามาทำงานใช่ไหมแล้วเราก็ไปถามคนแถวนั้นที่มาร่วมในค่ายว่าเคยได้ยินประวัติเกี่ยวโรงแรมนี้ไหมเขาบอกเคยเพราะประวัติโรงแรมนี้มันเคยเป็นที่ตั้งของสุสานเก่าแล้วเจ้าของที่อ่ะเขาขายโดยที่ไม่บอกประวัติด้วยนะว่าที่นี่มันเคยเป็นอะไรเขาใช้วิธีขุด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 เอาย้ายไปที่อื่นแล้วก็เอาที่เนี่ยมาขายสาเหตุที่ห้องพี่โชติอ่ะเจอแบบนี้เพราะว่าห้องตรงบันไดมีความเชื่อว่าเป็นทางผีผ่านเป็นทางที่กระแสพลังงานพวกนี้ครับจะพุ่งตรงเข้าไปได้ง่ายที่สุดมันก็เลยมีหลายๆที่เขาใช้วิธีแก้คือแขวนเสือคาบดาบมั่งหรือไม่ก็กระจกแปดทิศบ้างเพื่อสะท้อนสิ่งพวกนี้ออกไปพี่โชติไม่เจอในวันแรกๆเพราะมีผ้ายันแปะอยู่แต่พอไม่มี เครื่องรางพวกนี้แปะ เขาถึงเจอแบบเต็มๆเลย เรื่องก็ประมาณนี้ครับ